อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับผมซันนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunpredict นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปดีๆอีกเช่นเคยนะครับจะเป็นคลิปแนะนำนะครับแล้วก็เป็นคลิปที่เกี่ยวกับความเชื่อด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ยโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งนะครับ หัวข้อในวันนี้ก็คือทำ8อย่างนี้ การเงินดีเงินเข้ากระเป๋าตลอดทุกวันนะครับ ความเชื่อต่างๆนานามากมายนะครับที่ผมได้ลงช่องผมไปเนี่ยก็ลองเอาไป ใช้ดูนะครับถ้าไหนดีขึ้นก็ใช้ถ้าไหนไม่ดีขึ้นก็เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมได้นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็เป็น8หัวข้อนะครับที่จะเอามาแนะนำว่าทำตามนี้การเงินเข้ากระเป๋าตลอดนะครับชีวิตดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ หัวข้อที่1นะครับคือให้คุณพกคริสตัลสีเหลืองติดตัว ให้คุณพกคริสตัลสีเหลืองติดตัวไว้นะครับหรือบางคนเนี่ยถ้ามีฐานะเนี่ยเคยสังเกตไหมว่าทำไมคนรวยส่วนใหญ่ชอบพกทองติดตัวหรือชอบใส่ทองติดตัวไม่ว่าจะเป็นสร้อยคอทองคำนาฬิกาหรือ สร้อยข้อมือต่างๆที่เป็นทองคำเคยสังเกตกันไหมครับเหตุผลก็เป็นเพราะตรงจุดนี้แหละครับเพราะว่า คริสตัลสีเหลืองหรืออะไรก็ตามแต่ที่เป็นสีเหลืองเนี่ย จะช่วยเสริมพลังงานแห่งความร่ำรวยหากพกตอนกลางวันเนี่ยก็มักจะทำให้ มีโชคลาภเสมอๆนะครับตอนกลางคืนเนี่ย ให้วางไว้แถวใต้หมอนนะครับจะทำให้มีเงินทองไหลมาเทมาดึงดูดทรัพย์เรียกทรัพย์เรียกลาภนั่นเองนะครับ วิธีที่2นะครับ วิธีนี้เขาเรียกว่าเหรียญกระสาบเรียกเงินทองครับ ให้คุณนำเหรียญกระสาบ1พวงหรือเหรียญทองแดง7เหรียญครับก็เป็นสตังรูสมัยก่อนนะครับที่เราอาจจะเคยเห็นนะครับถ้าใครมีบรรพบุรุษปู่ย่าตายายอยู่เนี่ยก็ลองถามท่านดูนะครับว่ารู้จักเหรียญสตางค์รูทองแดงไหมแต่ผมเชื่อว่าใครหลายๆคนน่าจะมีอยู่ในบ้านนะครับก็รวบรวมมาสัก7เหรียญนะครับเก็บเอาไว้ในซองสีแดงแล้วก็ให้พับใส่กระเป๋าสตางค์ติดตัวไว้ นะครับหรือจะใส่กระเป๋าถือของคุณก็ได้นะครับจะเป็นอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่ช่วยเรียกเงินทองเรียกโชคลาภเรียกทรัพย์ให้ไหลเข้ามาในชีวิตคุณในทุกๆวันนะครับจะทำให้คุณมีโชคในด้านของการเงินการทองแล้วก็สวดคาถาเงินล้านนะครับรับรองเลยว่าจะช่วย เรียกทรัพย์เข้ามาเยอะอย่างแน่นอนนะครับ ข้อที่3นะครับแจกันเรียกทรัพย์ แจกันเรียกทรัพย์คืออะไรนะครับแจกันเรียกทรัพย์เนี่ยให้คุณไปหา ภาชนะ ที่เป็นขวดโหลหรือเป็นแจกันก็ได้นะครับได้หมดเลยไม่ซีเรียสนะครับให้คุณนำก้อนหินนะครับที่มีสีแดงสี เขียวสีขาวสีเหลืองสีน้ำเงินหรือสีดำก็ได้นะครับอันนี้เป็นหลักของฮวงจุ้ยนะครับก็คือธาตุดินสีเหลือง ธาตุทองสีขาว ธาตุน้ำสีน้ำเงินหรือสีดำ ธาตุไม้สีเขียวแล้วก็ธาตุไฟสีแดงนะครับเขาเรียกว่าศาสตร์แห่งเบญจธาตุหรือธาตุทั้ง5นั่นเองนะครับให้นำหินทั้ง5ธาตุนี้ใส่ลงไปในภาชนะที่เป็นขวดโหลเป็นแจกันก็ได้นะครับหรือจะเป็นกล่องอะไรก็ได้นะครับให้เรียงหินตามลำดับชั้นนะครับ สีเหลืองอยู่ล่างสุด สีขาวต่อมา สีน้ำเงินหรือดำก็ได้นะครับเป็นชั้นที่3ชั้นกลางเลย สีเขียวอยู่ชั้นที่4และสุดท้ายครับบนสุดให้ใช้สีแดงนะครับก็จะช่วยเสริมดวงชะตาได้นั่นเองตรงจุดนี้ก็เป็นหลักของฮวงจุ้ยศาสตร์แห่งเบญจธาตุนะครับ วิธีที่4ก็คือให้คุณพยายามพกซองแดงติดตัวเอาไว้นะครับ อันนี้รู้มาจากคนรู้จักคนหนึ่งที่มีชื่อเสียงนะครับเป็นเรียกว่าเน็ตไอดอลก็ได้นะครับเขาจะพกวัตถุมงคลที่เป็นซองสีแดงติดตัวไว้นะครับซึ่งคนจีนเนี่ยเขาจะเรียกกันว่าอั่งเปานะครับ หรือ อะไรก็ได้ที่เป็นซองสีแดงนะครับให้คุณพกติดตัวไว้ จะช่วยเรียกโชคเรียกลาภในเรื่องของการเงินเข้ากระเป๋าอยู่ตลอดนะครับแล้วก็ให้สวดคาถาเรื่องการเงินที่คุณนับถือนะครับใครนับถือหลวงพ่อองค์ไหนก็สวดคาถานั้นก็ได้นะครับแต่ถ้าถามผมนะถ้าถามผมผมแนะนำอยู่ก็คือ คาถาเงินล้านหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับแต่จริงๆสวดคาถาไหนก็ได้นะครับศักดิ์สิทธิ์หมดใครบูชาพระศรีวลีก็สวดคาถาบูชาพระศรีวลีก็ได้นะครับหรือใครนับถือหลวงพ่อเงินก็สวดหลวงพ่อเงินนะครับคาถาหลวงพ่อเงินหรือช่วงนี้ครับมาแรงเลยหลวงพ่อรวยใครนับถือหลวงพ่อรวยสวดคาถาหลวงพ่อรวยก็ได้นะครับได้หมดนะครับไม่ซีเรียสไม่มีการ บังคับนะครับแต่ต้องสวดคาถาที่หลวงพ่อที่เรานับถือกันนิดแล้วรับรองเลยครับว่าการเงินของคุณจะค่อยๆดีขึ้นนะครับ วิธีการที่5นะครับ อันนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับให้ ใช้วิธีการก็คือตู้กดน้ำนะครับหอบความรวยของธนาคาร อันนี้เป็นหลักการดึงพลังงานนะครับ ก็มีอาจารย์สอนผมไว้นะครับ แต่ใครจะเชื่อไม่เชื่อก็ได้นะครับ แล้วแต่เวลาที่เราไปธนาคารเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าธนาคารเนี่ยเป็นแหล่งเงินชั้นดีนะครับ เป็นแหล่งสถาบันทางการเงินที่ร่ำรวยนะครับ แต่บางธนาคารจะมีตู้กดน้ำนะครับ บางตู้ จะไม่มีตู้กดน้ำนะครับ ก็ไปสาขาที่มีตู้กดน้ำนะครับ ให้คุณ กดน้ำใส่ขวดของคุณนะครับ เสร็จแล้วก็เอามาเทใส่เครื่องกรองน้ำที่บ้านนะครับ แบบนี้จะช่วยดึงพลังงานในเรื่องของการเงินมาได้นะครับ อันนี้เป็นหลักความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เขาเรียกว่าเป็นหลักการดึงพลังงาน ก็เหมือนเขาเรียกว่าหลักการเกาะคนที่ดังกว่า หรือเกาะคนที่รวยกว่านะครับ แต่ปกติเนี่ย ใน หลักการที่เราจับต้องแล้วมองเห็นได้คือเราต้องไปเกาะที่ตัวบุคคลจริงไหมครับ แต่อันนี้เป็นหลักการดึงพลังงานนั่นเองนะครับ วิธีการข้อที่6ครับ คือให้คุณทำทานบริจาคทานช่วยเหลือผู้อื่นนะครับ สิ่งของใดถ้าเรามี พอมีนะครับ หรือไม่ได้ใช้นานๆเนี่ยก็ต้องแบ่งปันให้กับผู้อื่นบ้างนะครับ บางครั้งเนี่ยก็ลดความตระหนี่ถี่เหนียวในจิตใจลง ช่วยให้คุณเนี่ยเป็นคนที่มีจิตใจที่งดงามมากยิ่งขึ้นนะครับ การบริจาคเนี่ยนอกจากจะส่งผลดีทั้งในภพนี้แล้วยังส่งผลดีทั้งในภพหน้าอีกด้วยนะครับ บางครั้ง คนที่เราให้ของไปในวันนี้เนี่ยบางทีเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้ร่ำรวยไม่ได้เป็นเศรษฐีนะครับ แต่วันหนึ่งถ้าเขาเป็นคนที่รู้จักบุญคุณคน แล้วเขาสามารถตามหาเราได้เนี่ยวันหนึ่งเขาอาจจะกลับมาตอบแทนเราอย่างยิ่งใหญ่ก็เป็นได้นะครับ และที่สำคัญการบริจาคทานเนี่ยก็ช่วยให้ เราได้อานิสงส์ผลบุญนะครับ ใครบริจาคเสร็จลองรีบอธิษฐานขออะไรจริงๆจังๆสักเรื่องหนึ่งดูนะครับ รับรองว่าได้ผลแน่นอนนะครับ วิธีการข้อที่7นะครับ ของขวัญวันเกิดนำโชค ของขวัญวันเกิดเนี่ยจะเป็นตัวนำโชคนะครับ หากเราไปปาร์ตี้หรือเราไปวันเกิดเพื่อนวันเกิดใครก็แล้วแต่เนี่ยให้เรามอบซองสีแดงเป็นของขวัญนะครับ หรือใช้ที่ห่อของขวัญสีแดงก็ได้นะครับ จะช่วยนำโชคในด้านของการเงินมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้เนี่ยสีแดงเนี่ยคนจีนชอบมาก เพราะว่าสีแดงเนี่ยหมายถึงการ ประสบความสำเร็จความรุ่งเรือง ความรุ่งโรจน์นะครับ รวมไปถึงด้านการเงินด้วย ดังนั้นเนี่ยก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ถือว่าดีมากๆนะครับ เราให้พลังงานที่ดีแก่คนอื่น เราก็จะได้สิ่งดีๆกลับมานะครับ สุดท้ายครับวิธีการข้อที่ 8 ก็คือ ลูกแก้วคริสตัลสีเหลืองบวกกับต้นไผ่แห่งโชคนะครับ ให้เรานำด้ายแดงมาปลูกไว้ที่ ผูกไว้นะครับ ที่บริเวณ ลำต้นของกอไผ่นะครับ ซึ่งบางบ้านเนี่ยมีอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าบ้านไหนไม่มีก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับ บอกไว้ก่อนว่าไม่ต้องทำได้ทุกข้อนะครับทำเท่าที่เราจะทำได้ อันนี้คือเป็นหลักของสายมูหรือสายความเชื่อนะครับ แล้วก็ให้นำลูกแก้วสีเหลืองคริสตัลเนี่ยวางเรียงกันในกระถางให้สวยงามนะครับ แล้วก็นำไปวางไว้บริเวณห้องรับแขก แต่ถ้าใคร ไม่มีห้องรับแขกก็ไปไว้ที่รับแขกก็ได้นะครับ เป็นโถงกลางของบ้านหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ทั้งหมดนี้ผมบอกก่อนว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล บางอย่างมีการสอนกันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ หลายๆศาสตร์มาจากฮวงจุ้ยด้วยนะครับ ใครสะดวกทำข้อไหนก็ทำนะครับ ใครไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้เป็นหลักความเชื่อเท่านั้น ก็ขอขอบคุณสำหรับทุกการติดตามและการรับชมนะครับ ฝากกดไลค์ Facebook Fanpage กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วย สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ